มาดูหัวมัน ที่ปลูกไว้ ไม่ต้องเอาต้นใหญ่ดอก โกยดูต้นน้อยนี่ ดินเหลาระเหอะนี่เห็นไหมนี่ โกยดูเลยนี่ หัวใหญ่ไปไหน โอ้ย ดินยังดีอยู่เลย ดินก็สวนชื้นตลอดเลย มันเดือน 12 เลยครับ แต่ปีกายแล้งจริงเลยด้วย นี่ เห็นแล้ว นี่ครับ สองต้น ผมปลูกก็อย่างถี่เลยครับ เห็นไหมนี่ คืบกว่าๆ คืออาศัยดกอ่ะ นี่ แกดูหัวเด้อ มันเดือน 12 จริงเลยเนี่ย ก็นี่ 81 นะครับ 81 ให้ปลูกถี่ เกษตรศาสตร์ปลูกถี่ไม่ได้ครับ ขึ้นต้น ก็เลยบางทีก็เป็นกับพื้นที่แล้วครับ แต่บ้านผมส่วนใหญ่เขาปลูกแต่ 81 กับเกษตรศาสตร์ส่วนใหญ่ แล้วก็มีพวงเพชรมาแจมหนึ่ง เห็นไหม นี่แหละครับ เฮ้ย กว่าได้เงินเขาแต่ละบาทละเบี้ยอะไร ลงทุนทุกอย่างครับ จริงๆ ราคาก็ไม่ช่วยเกษตรกรเลยเว้ย โอ้ ทุกภาค ทุกภาคเลยของประเทศเนี่ย เกษตรกรไม่ทำอะไรครับ ราคาแย่หมดเลยครับ จักเป็นเพราะอะไร สาเหตุอะไรเนาะ ของทุกอย่างลงทุนครับ พูดจริงๆ ยิ่งแต่ใคร อันนี้ผมไม่ได้ว่าใครเด้อ พูดถึงถ้าว่าคนไม่มีรถไถไม่มีอะไร แต่ทำไมไม่เห็นใจเขาเด้อครับ เขาไม่มีรถไถเขาต้องจ้าง ไม่ใช่ว่าไถรอบเดียวนะเนี่ย ไถสองสามรอบนะแกว่า ไถแล้วก็ยกร่องปลูก ไหนจะค่ายา ค่าปุ๋ย ค่าถากหญ้า บางคนก็ถากหญ้า ไหนบางคนก็จ้างรถไถเข้ามาลากรุ่น เนี่ยครับ ถ้าขืนเป็นอย่างนี้ผมว่า อาจจะเป็นเพียงความทรงจำแหละครับ มันของบ้านเราเนี่ยครับ เพราะว่ามันทำไปมันก็ขาดทุนเนาะ ขอให้ช่วยดูแลเรื่องราคาจักนิดนะครับ ไม่ต้องมาก เอาแค่พออยู่ได้นะครับ ทำการเกษตรครับ คือเขาทำนะ เขาก็หวังอยากมั่งอยากมีครับ หวังส่งลูกเรียนสูง เพราะว่าเกษตรกรก็ไม่ใช่ว่าเรียนสูงครับพ่อแม่พี่น้อง แต่เขามีความภูมิใจ เขาเก็บเงินอยากส่งให้ลูกเขาเรียนจบปริญญาแหละ แต่ว่าสถานการณ์แบบนี้ โอ้ ยากอยู่แล้วพ่อแม่พี่น้อง เอา โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับ ครับผม